ครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับผม ก็พอดีไม่ค่อยสบาย อันนี้เป็นเพชรบรรณานะ หากจะไปเลี้ยงตัวนี้ก็ อันนี้ผมคิดถูกๆก็แล้วกันนะ อันนี้ไม้สวยนะ อันนี้เป็นไม้ฟอร์มสวยนะ ฟอร์มเพชรบรรณาเนี่ยมีกิ่งเมียนที่ใหญ่ น่าจะเป็นไม้ที่สวย ต้องฟอร์มลักษณะแบบนี้นะ ฟอร์มเพชรบรรณา แต่เป็นรากธรรมชาตินะ ไม่ได้ตก ไม่ได้แต่งรากนะ ตัวนี้พิเศษสองร้อย สองร้อยห้าสิบบาทนะสำหรับวันนี้นะ ต้นนี้ต้นเดียวสองร้อยห้าสิบบาท อันนี้จะเป็นยักษ์ซาอุ ตัวนี้จะเป็นไม้ความสวยนะ ตัวนี้จะเล็กหน่อย ยักษ์ซาอุเช่นกัน คู่นี้สองร้อยยี่สิบบาท แพงไหม ถ้าแพงเอาสองร้อยก็พอ อันนี้สองร้อยนะรวมส่ง คู่นี้สองร้อย อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทก็เท่านั้นแหละนะ จริงๆก็ซื้อมายังไงก็ขาดทุนอยู่แล้ว ขายในราคาขาดทุนนะตัวนี้ ก็มาประมาณนี้แหละ <laughs> ประมาณนี้แหละ พอดีผมไม่ได้ทำงานเลย ผมเป็นไข้ ไม่ได้ ไม่ได้เสียบจะไม่ทำงานจมเลย ก็สองร้อยห้าสิบบาทก็แล้วกัน เทพนาตัวนี้นะ ถูกที่สุดแล้วดิ ตัวนี้ก็รวมค่าส่งสองร้อยยักษ์ซาอุก็มาเท่านี้นะครับผม ขอบคุณท่านด้วย ขอบคุณที่มาเยี่ยมชม ขอบคุณและสวัสดีครับ